วันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าสุดยอดอาหารที่สามารถที่จะบำรุงไตของเราได้มีอะไรบ้างค่ะ เรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตทางช anel นี้นะคะ หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะ และวันนี้ค่ะหมอจะมาเล่าให้ฟังนะคะสำหรับหนึ่งหัวข้อใหญ่เลยนะคะ ที่เวลาใครๆถามเข้ามาค่ะ ก็จะถามเข้ามานะคะ ว่าอาหารนู้นทานได้ไหมอาหารไหนจะดีอาหารไหนจะบำรุงไตค่ะ แล้วก็ในสำหรับวันนี้นะคะ หมอก็เลยมานั่งคิดนะคะ ว่าเอ๊ะอาหารไหนกันแน่นะคะ ที่จะสามารถบำรุงไตของ คนทุกๆคนได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสำหรับคนทั่วไป หรือว่าคนไข้ที่เป็นโรคไตนะคะ หรือว่าคนไข้ในกลุ่มเสี่ยงโรคไต ไม่ว่าจะเป็นคนไข้ที่เป็นเบาหวานหรือว่าความดันค่ะ สำหรับคำที่หมอก็คิดว่าอาหารที่จะสามารถบำรุงไตอะค่ะ โดยทั่วไปนะคะ เราก็จะนึกถึงกันแต่ว่าจะเป็นอาหารแบบนี้ไหม เช่น อาหารกอไก่ อาหารขอไข่ หรือว่าผักกอไก่ ผักขอไข่แบบนี้เป็นต้นนะคะ แต่หมอคิดว่าในรายละเอียดที่เป็นเรื่องของวัตถุดิบอันนั้นก็คือเรื่องหนึ่งนะคะ หมอยังคิดว่าในความหมายของการที่เราจะหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เข้าไปในร่างกาย เพื่อที่จะบำรุงไตของเราจริงๆเนี่ย หมอก็ยังคิดว่าน่าจะหมายถึงอาหารต่างๆที่พอเราทานเข้าไปค่ะ จะช่วยทำให้ไตของเราข้อ1ก็คือไตของเราดีขึ้น ข้อ2ก็คือจะไม่ทำให้ไตของเราแย่ลงนะคะ ซึ่งในความหมายแบบนี้ค่ะ หมอก็คิดว่าการที่จะบอกไปเลยว่าไปกินอาหารแบบนู้นสิ หรือไปกินอาหารแบบนี้สิ หมอก็ยังคิดว่าอาหารเพียงอย่างเดียวนะคะ โดยที่ไม่บอกรายละเอียดอะไรเนี่ยค่ะ อาจจะทำให้คนไข้ในลักษณะที่ต่างๆกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารอย่างนี้นะคะ อาจจะมีประโยชน์กับคนทั่วไป แต่อาจจะมีปัญหากับคนไข้ไต หรืออาหารสำหรับคนไข้ไตระยะ1 อาจจะไม่เหมาะสำหรับคนไข้ไตระยะ5 แบบนี้เป็นต้นนะคะ ดังนั้นในมุมของการที่เราจะเลือกทานอาหารอะไรแล้วเหมาะสมกับไตของเรา และจะทำให้ไตของเราดีขึ้น หรืออย่างน้อยก็ไม่ทำให้ไตของเราแย่ลง หรือชะลอการเสื่อมของไต หรือในความหมายที่หมอก็เรียกว่าการที่ทานอาหารแล้วจะบำรุงไตของเราจริงๆเนี่ย ก็ในมุมของหมอนะคะ หมอก็คิดว่าค่อนข้างจะมีรายละเอียดต่างๆนะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้หมอก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าหมอคิดว่ามีอะไรบ้างค่ะ ก่อนอื่นนะคะ หมอก็คิดว่าเราจะต้องรู้ก่อนนะคะว่า เราเนี่ยค่ะควรจะทานอะไรนะคะ โดยการที่เราควรจะทานอาหารแบบไหน อันนี้ก็จะขึ้นกับว่าเราเป็นใคร หมอหมายถึงว่า เราเนี่ย มีโรคประจำตัวหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดเป็นบุคคลทั่วไปนะคะ ไม่มีโรคประจำตัว โดยอาหารที่เป็นลักษณะที่หมอแนะนำให้ทานเพื่อที่จะ ป้องกัน โรคไตป้องกันสุขภาพของเราค่ะ โดยส่วนใหญ่ก็จะแนะนำการคุมอาหารเค็มแล้วก็คุมอาหารมันนะคะ แต่สำหรับท่านใดที่อาจจะเป็นความดันนะคะ เป็นโรคหัวใจ ก็แนะนำคุมอาหารเค็มกับอาหารมันเช่นกันนะคะ สำหรับผู้ป่วยที่มี เบาหวานนะคะ นอกจากคุมเค็มคุมมันแล้วค่ะ ยังจำเป็นจะต้องคุมอาหารในกลุ่มคาร์โบไฮเดรตแล้วก็กลุ่มแป้งนะคะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่เป็นโรคไตค่ะ อาหารที่ท่านควรจะเลือกทานนะคะ อันนี้เราไม่สามารถที่จะไปลอกใครได้นะคะ เช่นอาหารอย่างที่หมอเล่าให้ฟังนะคะ อย่างเชื่อเข้าไปอาหารกอไก่ แล้วก็จบเลยบำรุงไต หรืออาหารขอไข่ แล้วก็จบเลยบำรุงไต ในลักษณะนี้หมอจะไม่ได้แนะนำเช่นนั้นนะคะ เพราะว่าอาหารกอไก่อาจจะไม่เหมาะกับ ผู้ป่วยไตระยะ1 แต่อาจจะเหมาะกับผู้ป่วยไตระยะ5 แบบนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้ก่อนนะคะว่า ตัวเราเองค่ะมีโรคประจำตัวอะไรบ้าง แล้วก็เลือกให้ถูกต้องกับโรคประจำตัวของเราค่ะ ข้อต่อไปนะคะก็คือว่ากินอย่างไรนะคะ โดยความที่กินอย่างไรอะค่ะ หมอก็แนะนำว่า ง่ายๆเลยนะคะ ก็กินของสะอาดนะคะ อันนี้เหมือนจะคุณหมอพูดอะไรรู้อยู่แล้วนะคะ ว่ากินของสะอาด ในมุมที่กินของสะอาดเนี่ยค่ะ ทานอาหารสะอาดนะคะ สิ่งที่จะช่วยบำรุงไต สิ่งที่จะป้องกันไตของท่าน ก็เพราะว่าถ้าเกิดว่าทานอาหารสะอาดนะคะ การที่จะเสี่ยงกับการติดเชื้อก็น้อยลงนะคะ การติดเชื้อบางอย่างโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเรามีโรคประจำตัวหรือแม้ว่าไม่มีโรคประจำตัวก็ตามนะคะ การติดเชื้อที่รุนแรงกระตุ้นให้อยู่ๆคนทั่วไปที่ไม่ได้มีโรคไตหรือมีโรคไตอยู่แล้วนะคะ อาจจะเกิดไต เฉียบพลันขึ้นมาได้นะคะ ซึ่งก็เป็นอันตรายมากทีเดียวค่ะ รวมทั้งถ้าเกิดว่ามีท้องเสียขึ้นมานะคะ ถ้าเกิดท้องเสียปริมาณมากๆค่ะ เกิดไตเฉียบพลันได้นะคะ ดังนั้นการทานอาหารนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำก็ควรจะเป็น อาหารที่สะอาด ดื่มน้ำสะอาดนะคะโดยทั่วไปน้ำที่แนะนำค่ะ ก็จะไม่ได้แนะนำ น้ำอื่นนะคะ โดยส่วนใหญ่น้ำที่หมอแนะนำสำหรับคนไข้โรคไตและคนทั่วไปค่ะ น้ำที่ดีที่สุดในมุมที่หมอคิดว่าก็คือน้ำเปล่าน้ำสะอาดนะคะ หมอก็คิดว่าคนเราค่ะไม่ควรจะอยู่กับวัตถุดิบหรือว่าอาหารเพียงอย่างเดียว เมนูซ้ำๆเพียงอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าข้อแรกก็คือเบื่อใช่ไหมคะ เรายังอยากจะหาอย่างอื่นนะคะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาค่ะ นอกจากนี้ค่ะในอาหารที่ซ้ำๆนะคะ เช่นสมมุติว่าอาหารตัวนี้มีเกลือแร่แบบนี้นะคะ สูง การที่เราทานซ้ำๆค่ะ เกลือแร่ที่สูงนั่นเองนะคะ ก็มีแนวโน้มที่จะทำให้เกลือแร่ตัวนี้สูงผิดปกติได้ค่ะ กลับกันก็คือสมมุติว่าอาหารที่ท่านเลือกทานบ่อยๆนะคะ ทานซ้ำๆเนี่ยค่ะ มีเกลือแร่ตัวนี้ต่ำนะคะ ทำให้ถ้าทานไปเรื่อยๆก็อาจจะทำให้เกลือแร่ตัวนี้ของท่านผิดปกติได้นะคะ ดังนั้นอาหารที่หมอจะแนะนำให้เลือกทานนะคะ ก็คือควรจะเลือกอาหารที่เหมาะสมกับเรานะคะ หลังจากนั้นวิธีทานก็ควรจะทานสลับเมนูนะคะ รวมทั้งสลับวัตถุดิบให้แตกต่างกันไปในแต่ละมื้อในแต่ละวันนะคะ คนไข้ส่วนหนึ่งและกลุ่มใหญ่มากเลยนะคะ เวลามาถามหมอแล้วก็จะมาถามเจาะเป็นตัวๆนะคะ อย่างที่บอกไปว่าอาหารแบบนี้ทานได้หรือไม่ แล้วก็ไปพอหมอบอกว่าตัวนี้ไม่ได้ห้ามทานนะคะ ก็เข้าใจไปเองเลยว่าอ๋อไม่ได้ห้ามทานแปลว่าทานได้เรื่อยๆทานได้ไม่จำกัดนะคะ หมอขอแนะนำเช่นนี้นะคะ อะไรก็ตามนะคะ จะต้องทานให้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ การทานมากเกินไปไม่ส่งผลดีอะไรทั้งสิ้นนะคะโดยทั่วไปเราก็จะแนะนำก็คือ ทานเท่าที่ว่าอิ่มเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ลองเช็คผลเลือดดูค่ะ ถ้าเกิดว่าท่านทานอาหาร ตามคำแนะนำทานอาหารที่เหมาะสมกับท่านแล้วนะคะ แล้วก็อิ่มนะคะ แล้วก็เจาะเช็คผลเลือดให้คุณหมอแปลผลให้นะคะ ถ้าเกิดผลเลือดของท่านค่ะ แต่ละครั้งที่ไปหาคุณหมอนะคะ เกลือแร่อยู่ในเกณฑ์ปกติดี ค่าการทำงานของไตไม่ได้แย่ลงอาหารในลักษณะเช่นนั้นที่ท่านเคยทานอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็โดยส่วนใหญ่ก็จะถือว่าทานได้นะคะ เช่น ถ้าเกิดว่าเคยคุมอาหารประมาณนี้ และน้ำตาลสะสมคุมได้อยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ ทานอาหารแบบนี้ค่ะ มีเกลือแร่ ทุกๆตัวอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม โดยทั่วไปลักษณะที่อาหารที่ท่านเคยทานอยู่อะค่ะ ส่วนใหญ่หมอก็จะ แนะนำให้ทานอาหารคล้ายๆเดิมนะคะ นอกจากนี้สำหรับคนไข้ไตบางกลุ่มนะคะ เช่นคนไข้ไตระยะท้ายๆอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่า ท่านไม่อิ่มอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะมีรายละเอียดของการที่จำเป็นจะต้องรู้เพิ่มเติมนะคะ ว่าถ้าเกิดไม่อิ่มแล้วอาหารหมวดไหนควรจะทานได้มากขึ้นค่ะ รวมทั้งคนทั่วไปด้วยนะคะ ที่ไม่ได้เป็นโรคไตค่ะ สมมุติว่าถ้าเกิดท่านทานแล้วท่านไม่อิ่มค่ะ ก็โดยหมวดของอาหารที่แนะนำให้เลือกทาน ก็โดยมากก็จะแนะนำให้เลือกทานผักกับผลไม้ก่อนนะคะ เพื่อว่า เพิ่มความอิ่ม เพิ่มกากใยมากขึ้น ก็จะไม่ค่อยแนะนำว่าไม่อิ่มแล้วก็เพิ่มแป้งมากขึ้นอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะทำให้มีน้ำหนักตัวมากขึ้น ซึ่งอาจจะส่งผลกับด้านสุขภาพตามมาที่หลังค่ะ หมอก็คิดว่ามีความสำคัญ แล้วก็มีเหตุผล มีหลักการในการว่า เอ๊ะ เราทานอาหารแบบนี้ แล้วทำไมเราถึงจะสามารถบำรุงไตได้นะคะ บางคนก็จะฟังแล้ว เอ๊ะ หมอพูดเป็นหลักการอีกแล้ว แล้วจะเอามาปรับใช้กับเราได้ยังไงนะคะ อันนี้เป็นมุมเป็นหลักการกว้างๆที่หมอก็คิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ เป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ หมอยังคิดว่าการที่หมอจะบอกแค่วัตถุดิบใดวัตถุดิบหนึ่งไปอย่างเดียว ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ อย่างเช่นหมอบอกว่ากินกล้วยค่ะ เราจะดีต่อไต ในการที่กินกล้วยนะคะมีวิตามินนะคะ อาจจะดีกับคนทั่วไป แต่อาจจะไม่ดีกับคนไข้ไตของเราก็ได้นะคะ ดังนั้นอย่างที่หมอเล่าไปแล้วนะคะ อาหารอย่างเดียวหมอคิดว่าไม่ได้เหมาะสมกับคนทุกคนนะคะ เราควรจะมีความรู้ในหลายๆแง่นะคะ นอกจากนี้หมอยังมี ความคิดว่าหมออยากจะทำอาหารให้คนเห็นเป็นรูปร่างเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะคะ เพื่อจะแชร์ไอเดียแล้วก็เล่าให้ฟังว่าในมุมที่หมอเล่าไปนะคะ ว่าจะมีเมนูไหน แล้วก็ส่วนผสมอาหารจะเป็นยังไง ลักษณะวิธีการทำอาหารจะเป็นอย่างไร แล้วก็ทั้งส่วนประกอบนะคะ แล้วก็ปริมาณอาหารที่ควรจะเป็นอย่างไรค่ะ แต่ว่าหมอยังคิดไม่ออกนะคะ ว่าหมอจะเลือกเมนูไหนนะคะ งั้นหมอก็จะขออนุญาตเชิญชวนนะคะ ใต้คลิปนี้ก็ได้ค่ะ ท่านใดที่สนใจว่าจะให้หมอทำอาหารเมนูไหนให้ดูนะคะ ก็หมอรบกวนขอเป็นว่าท่านมีโรคประจำตัวอะไรนะคะ เช่นมีโรคไตก็ระบุมาเลยนะคะ ว่าเป็นไตระยะไหนค่ะ เป็นไตระยะ1 ไตระยะ2นะคะ ถ้าจะให้ดีค่ะ มีผลเลือดมาดูด้วยนะคะ เช่น BUN เท่าไหร่ ครีเอตินินเท่าไหร่ เกลือแร่เท่าไหร่นะคะ โซเดียมเท่าไหร่ โพแทสเซียมเท่าไหร่ ฟอสฟอรัสเท่าไหร่นะคะ ยิ่งมีให้ได้ละเอียดเท่าไหร่ใส่มาเลยนะคะ ท่านเป็นเบาหวานไหม ท่านเป็นความดันไหม ระดับน้ำตาลสะสมของท่านเป็นเท่าไหร่ค่ะ ข้อมูลใส่รายละเอียดมาเลยนะคะ และสุดท้ายก็คือว่าท่านอยากให้หมอทำอาหารในเมนูไหนนะคะ หมอจะได้รู้ว่าอาหารที่คนไข้ไตอยากจะทาน คนไข้ทั่วไปอยากจะทานเนี่ย หมอจะลองประดิษฐ์มาเป็นเมนูสำหรับ อาหารสุขภาพจริงๆนะคะ ว่า ลักษณะแบบนี้ค่ะ เพื่อจะได้เห็นเป็นรูปธรรมนะคะ ว่าสิ่งที่ควรจะทำเนี่ยเป็นแบบไหนค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ หมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ท่านใดที่ต้องการทราบความรู้เพิ่มเติมนะคะ สามารถไปดูเพิ่มเติมใน playlist ได้นะคะ หมอทำ playlist แยกความรู้แต่ละบุคคลไว้แล้วนะคะ และสำหรับท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ มีวิดีโอใหม่จะได้แจ้งเตือนค่ะ เรียนรู้เรื่องไตกับหมอไต หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัลยมล สวัสดีค่ะ